ครับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคน มื้อนี้นี่สิไปไห้ทุกคนเลยไปฮดพักแล้วก็ตึกป่าทุกคน ไม่ได้ไปไห้ได้หลายมื้อเลยทุกคนเลย มาแต่มาแต่ป้าก็ พอดีปั๊บมือไปไห้ก็เลยไม่ได้ไปทุกคนเลยมื้อนี้ไปก็บ่อร่อย ไปหาปลามาก้อยกินทุกคนเลย กินก้อยปลาธรรมชาติแล้วก็อยากกินก้อยปลาเลี้ยงมื้อนี้ทุกคนเลย จากน้ำยังหลายเขาเลยนะเอาก็บ่ได้ไปคือ ไปหลายมือเท่าแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะท้าบ่อร่อยก่อนบ่อร่อยมีคันได้มาทุกคนเลย ท้าเบิ่งน้ำกัน นี่บอนี่ประมาณเดินหน้าทุกคนเดินหน้านี่เอาบุญนะทุกคนเลย เอาบุญโกคาเฟ่ทุกคน นะ อันนี้คือรักที่ข้าเจ้ามาหาใหม่ ที่มาขายเคิงทุกคนนะ สุดชุดทุกคนเลยนะไปจะฮอดโกขามเป้ โกหานบ่อนเขาใหม่ข้าเจ้าใหม่หาขายเคิงทุกคนเลย โอ้บ่อลอยยังบ่มาอยู่เว้ย พอดีสุดเลย แต่ละปีนี่ ข้าเจ้าขายเคิงนี่ จนจะฮอดกกขามทุกคน ขายเต็มมาเลยแถวนี้ นี่นี่ข้าเจ้ายังบ่ทันมาใหม่หลายทุกคนเพราะว่ามันทันได้ยฮอด อันนี้เดินหนึ่ง มาถ่ายรอบๆท่าบ่อร่อยมากทุกคนบ่อร่อยจะไปทางเลือก โอ้ เพิ่นไปทางพูนทุกคน ไปคนละทางเพิ่นไปหน้าเฮาทุกคนเลย เฮามาให้ เดินสาม ไม่เก้าคำกะเอ็ดบุญทุกคนมีบุญใหญ่ เป็นอีบุญใหญ่บุญหนึ่งทุกคนเลย ฮะ มาฮอดไห้แล้วทุกคนเลย ไหลควายก่อนควายเฮาไห้ทุกคน จากมันเฮาทางใดนะ เฮ้ยเฮ้ย นั่นมาแม่บนำนี่ดิเสป่าทุกคนเลย เออดีจะทันลงแม่บนำ เฮ้ยเฮ้ย เออเออ เฮ้ย เฮ้ย หดผักเขามีกันทุกคนเลย โห ฮะ ไปนอนท่าไหมเฮ้ย ฮะ เดี๋ยว เออ มาคิดเหลือกันเยอะเลยทุกคนเลยหาน้ำก็แห้งปลาเลย อ่ะหดผักเรียบร้อยทุกคน เอาปลาได้ไหมเนี่ย นะ ไปติดเบิ้งทุกคนเลยปลาสีได้หรือบ่ได้ได้ ปลาบ่มีเสือผ้าบ้าลอยมาลุบทุกคนเลย <laughs> เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันนะน้ำมันกันยังเรื่องเดียวทุกคนเลย ปลากระจักยังหลายเรื่องห้าวกินเถอะ ถ้ามันบ่ไหลเชื่อนั่นมันตายเถอะทุกคนกินบ่ทันสมยังบ่ทันได้สมเลยทุกคน เอากินด้ามเถอะปากปล่อยหลายเติบ
มีหรือเปล่า
แต่มีอยู่บ่เฮ้ย
ฮะ
แต่มีอยู่บ่
สบายดีอะไร บ้าทำเลิกแบบนี้เป็นแต่มี่อยู่ได้
น้ำยังน้อยเดียวทุกคนนะ ตอนนี้ยังน้อยหนึ่งปะเอาแห่ลงไปย่างกลางเครื่องนี่นู้
มา
คนละโซนบ่
เออคนละต้นกันนะ อ้าวลองดูอะไร น้อยเห็นนี่น้อย
เอ อย่างสองคันด้วย
ครับ ครับ ฮึบ ลองมึงทุกคนเลย
อันนี้ไว้อันนี้แล้วนี้แล้วบ่
นะ
ย่างนี้บ่
นี่แหละแบบนี้
อันนี้แล้วนี้ก็ได้นี้ก็ได้ ลงเลย เอาในนี้ก็ได้เอาย่างสองคันเอาไว้
หืม
สองคัน
ส่งตาด้วยล่ะ หัวด้วยอะไร
เฮ้ยนี่เฮาแล้วเฮาแล้ว
เอ้ ดู เรียบร้อยเลยทุกคน โอ้น้องวัวไล่ได้การใช่ปะ
เอาไปได้เลย
เอา
มันนี่เฮา
หัวสาม เด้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  แบบนี้แล้วแบบนี้เลย
มันไม่ได้ยามันให้จับเอาให้จับมัน
เอา ได้ปะ ไปละ
ไปแล้วย่างปลานี้ย่างปลานี้เฮามันมาต่ำแล้วเฮาก็เอาให้
เอาตามไปนะ เลิกวันนี้ลงไปนี่นะเฮ้ย
เลิกเตอร์เหรอ
เอา โอ้
เอ้ยย่างไงฮะ
นี่บอลนี่บอลทุกคน นะทุกคน เอาไปส่งเต้เราเลย
ของแต้มเลย
เชื่อที่เลย โอ้ย
ฮะ
ทางเชื่อนี่ก็ยังมันตายนี่นะ
ก็ ฆ่าแต่ปลาน้อยทุกคนเลย นะปลาน้อยนี่นะ ปลาน้อยนี่หลายเลยนะ
เดี๋ยวบ่ เรื่องสีมันตายใช่ไหม
เอาคู่มาให้
จะขึ้นตกมันตาย
เดี๋ยวรัดคนข้างก็บ่ร้อยทุกคนเลย เพิ่ไปตามเห เฮ้ย
ไปไปเออป่าจะจอยนะเฮ้ย
ป่าเขาทำนี่ไง
ทำบ่
ทำนี่มันจะตันแล้ว ทีหน้าจะตันแล้วนี่ พุ่มตันแล้ว ปลาขาวมันบอกว่า ปลากระโตกระเลงนะ
เฮ้ยเขาอยู่ฝั่งไหนบอก
เออตีกัน
โอ้ยเขาได้เหยียบเฮ้ย ป่าเลยนี้
ขึ้นทางไหนได้เห็นมั้ง
อะไรคือมีดเดี๋ยววันนี้ทุกคน
โอ้ย
มีดเดี๋ยวอะไร
เขาทำหนึ่งจากเขา
มันให้มาพีเฮ้ย
ห้องลาย
โอ้นั่นนั่นนั่น โอ้ มันมาเป็นหมู่เลยเฮ้ย
อืม
นี่ปลาน้อยมาหลายเลยเฮ้ย เดี๋ยวอะไร
เฮ้ย ป่าอยู่นี่นะ หลายตัวตัวเลย เออ เอาอีเฮ้ย
เฮ้ยไปแล้ว
เอาอี
ทุกคน
ได้เลย
ไปแล้ว
โอ้บอลอยจับปลาด้วยมือเปล่าเว้ย จับปลาด้วยมือเปล่า มาตัวนี้กันทุกคน ปับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอได้บ่เฮ้ย
ผู้ ไปแล้วเอ้ย
ไปแล้ว
เอาอีเอ้ยทะเลพ่อได้ ฮะ ป่ากระพ่อเลยทุกคนได้มาหาเด็ดผักบงทุกคนโป้ผักบงก็งามขนาดทุกคนเลยแห้งเด็ดแห้งงามได้น้ำนี่แห้งมาแล้วได้ นะ แห่งเด็ดแห่งงามทุกคนเลยยอดน้อยเท่านั้นเลยทุกคน แล้วก็นี้บะมอนเอายอดมากินทุกคนเลย เขียวทำอยู่ทุกคน เด็ดพอได้เมื่อกินทุกคนเลย ป่าก็ได้สิบสิบเอ็ดโตแล้วทุกคนเลยไม่ได้เอา ป่าก็ย่างอยู่ทุกคนแต่ย่างบหลายแล้ววันนี้นะ
เอาพอได้กินเนาะ
อืมพอได้กินนะมันโตน้อยทุกคนนะ ไปเดี๋ยวผักบงก็มันนี้ทุกคนเลย อ่ะบ่ย้อนนะบงมันมีชื่อน้ำเลย
อ๋อ
พอดีบริแช่ปลายเลยนะพอดีบริแช่เลยมือแล้วก็
อืม
พึกซึมล้างกับพึกซึม หม้อกระทะเลยนะ
มาทุกคน ผักบงอันตอนบะม่อนไอออนมากินนะบ่
อืม
ผักบงนี่ทุกคนเลยอันบะม่อนไอออนมากินนะทุกคนเลย นะ งามเลยทุกคนเลย เป็นของธรรมชาติบ่ไรเนาะ
แมนปูธรรมชาติเลย
น้ำบ่ได้หด
น้ำบริโภค
เกิดเองแบบ สุดยอดเลยนะ
ผักบงกันหลายๆเลย
บ่ไล่ไหวกันละ
สองกำใหญ่หนึ่งเอามือ มือเป็นกินได้เอาหมูออดได้ ไปเดี๋ยวมือกับบ้านก็วันนี้ทุกคนเลย ไป มา มาหอดเลยทุกคน เดี๋ยวสีเอาผักบงไปเฮ้ยออดก่อน แบ่งกินได้ทุกคนเฮ้ยออดได้ ออด โอ้ย กินว่านี้นะ เบิ่ง กินจะเจอให้ทุกคนเลย เยอะเยอะหุ่นทุกคนเอ้ย นี่ เบิ่งในกองนี่คือน้อยเลยทุกคน เบิ่งก่อนนะ ยีจูเหลาเลยทุกคนจะยีจูพื้นเหลานะความสูงมันนะ เบิ่งกว่าทุกคน ความใหญ่มันนะนะ กินจะเจอทุกคน ไปมือหาไอ้โคปาก พอมันเยอะเข้าเลยเอาไปก้อยตัวเยอะนะ มาห่อเลยทุกคน หนึ่ง สองปลาที่เบสโตให้เอาเบอร์เลอปิ้งไหม สี่ ห้าหก
เขาไม่เอาลาย
แปด
ราคาก็ลายกัน
สิบ
ร้านนี้เป็นก้อนเขาเอาที่โต
สิบเอ็ดโตทุกคนเลย
ย่างอยู่ในตู้มันก็มี แต่แม่น้ำให้ไม่ที่ขันนะ นี่เจอไปขายมะขามก็ลำอายไปหูก็เลย
นะปลากินหญ้าตัวใหญ่เลย
หวานมันไม่ได้หวานก็เลิกเข็มเทเข็ม ให้ในสาวไปมันท่านได้เก่งนะ เราไม่ได้ไป
อืม
เฮ้ยไปขายอีก
เจ็ดตัว
ย่างได้
มาซอเก็ตวันนี้ทุกคนนะนะ
แล้วจะฮื้อได้ก็เอาอีกมาแกงอีก
ไปซอเก็ตก็
เป็นหม้อ
พอจะซอยจ้ำไหมพอ
เป็นป้าก็มาลาบทีหลัง แล้วมากินเบนเขา กินเบที่หน้าเขาก็อีผ้าไปแล้ว เฮ้ย กินซื้อจะยากก็กิน เอาละสองล้านห้า
ตัวได้ว่ามาก้อยทุกคนพอเพิ่นมาเยอะซอยจ้ำจากไรเลยได้บัดนี้ มันเป็นไปซอยจ้ำก็บ่จักแล้วบัดนี้นะ ซอยจ้ำเสือจักทุกคนเฮาก็บ่เคยเอ็ด
มันคือไปเลยเข้าแล้วมัน ให้ดีมันท่านใส่ เลยไปที่ประกอบมันชีวิตมันเป็นชีวิต
โอ้ขี้ขาวทุกคนเลย เอออีพอควายเฮาไห้ได้อีพอ
ไหลเอาละ
ไหนเอาแล้วแบทั้งแบทั้งควาย
ห้าโมงเลย
เฮาบ่นี่พอป้านเรื่องกันดิ
ไอ้พวกมันรอดห้า
บนเฮาแล้วโหจนหักหมด บ่อลอยอาบน้ำทันมาทุกคนเลยยังอาบน้ำ ทีเด็ดคือ ปลาเกญา
เล่นเล่นบอลละ มันกินมันจะหาหาหา ดอกไม่ได้แล้ว เงินแด้ครับสี่นี่ เอาไอ้ดอกมาเด็ดดอกไม้มันไอ้ดอกเฮาแล้ว แล้วก็กินยากินน้ำเขามันตัดมันพอไปได้หาคงหากินได้เด้ เอากินแด้แล้วได้กินที่ตู ก็เอากินเพียงเฮาเฮา แด้ตูร้านเป็ดเอาบดีไปมาเมื่อเช้านี้ เอาบดีมาจะกรุงเทพมันมาเมื่อไปซื้อหอยแล้วเขาก็ต้มมีซื้อมากิน แล้วพากันมาแล้วมันว่ามาเอาแด้มาข้าวกินม่อนสองคนมือครับเป็นมือเลยนะ
มืดได้ทุกคนเลย เชื่อก่อนบ่าวร้อยกับไทนามาแหละอีโคทาเป็นยังอ้ำน้ำ เงาห่างกันนะ เยอะซอยจำ กินได้แล้วบ้าเฮ้ย
ไหนแล้ว
แห่งมากบ่เฮ้ย
พักแล้ว อะไรบ่
งามแก้วตา
สวัสดีข้าวย่างมาเพิ่มบ่ไล่เลย
ไม่เป็น
หืม โอ้ยเอาแล้วคีมีแต่ตุ่มงาม
งามอยู่ในกลุ่มมันเอฟสาว
อ่าตัว บ่ไล่ อันพี่วันนี้เฮ้ย
หืม
กำลังใบนะเฮ้ย
หลังใบนี่
ก็เละสีไม่ออกมาทุกคนนะ
เอาแต่สีเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหำเหรอ
โธ่
เฮ้ยสีมันขึ้นมาเลยเฮ้ย
ขึ้นไปเพิ่น
เดี๋ยว
มึงโซนตัวบ่
อืม
ชีวิตก็งามมันจะได้
เห็นอยู่พอดีรีบๆมันมา
อืม อะไรเดี๋ยวเขาอีเมลนะเฮ้ยมันจะเป็นไปพุ่นหาปลายเลย
เอาปลาดีปะ
ไปแห้งหมดเลย อืม
มันเขาซอยเขาซอยอยู่เนื้อเนาะ
อ่ะ
เขาซอยเขาซอยอยู่เนื้อ
อืม นี่เรื่องเขาทงเขาเอามานะว่าหาปลาเฮ้ยอาจารย์มันจะเป็นเฮ้ยงั้นอาม่าก็ไปลูกฟ้าบุเห็นเลย
อืม
ว่ามันเอามูลไปน้ำมันจักเด้น้องน้องตามนะเฮ้ย
น้ำตาล
<laughs> ฝากกันบ่ เจ้ามือมาใช่แล้วมากับงามบ่
ไป
เออพยายามเป็นป้องกันแล้วบ่
เห็น
เห็นไหม เห็นไหม
หืม
เห็นไหม
พอปะเอาดินเตอร์ปะ
ข่าวมันยังมีพี่สาวโผมอยู่แต่ทีนี้
อีซีเลอร์ไม่ใกล้
ติดเขานี้นะ
เอาสองตัวสามตัว
ปฏินี้ยังมีพี่สาวไปห้าผมมีเลย
เอาบาลองแมวนี่ที่ตัวกระเลงแมวเถอะเนาะ
ตัวเดียวนี้ มันมันอยู่นี่ก็
อืม
มันเฟ้อโคตรแม่เลยเฮ้ย มันหูมัน
ได้
หืม
ทำนี้ก็ได้บ่เฮ้ย
เออได้แหละ
เออ
คักไปขนาดนั้น กินอยู่ดานเลยกันทำก้อยกินอยู่บ้านนี่ทุกคน
ผักไหม
อืม ไอ้ฟอนไอ้น้ำแก้วไอ้เป็น
โอ้ที่เหลือ ลดลงนะเนาะ
นั่นแหละ เอาให้มันเป็นนะมันเขาจันนะ
เอาเป็นนะ ซอยนะเลยเอาแบบนี้ได้ปะ
ลองวางก็ได้ จะจำง่ายๆได้
หาโฟนจ้ะ
อืมต่อ
น่ะ หาโฟน
เอาสูตรเอาบางไล่เอาบ่
อืม อะไรปะ
เออไปตี ไปตีพูดว่า มูลจึงจ้าคน
อ๋อ เอานำกะทิก็ทุกคนนะนะ
ตูนอันตูนตูน
น้ำกะทิเยิ้มๆเลยเดี๋ยวพอเป็นเอส น้ำจิ้มทุกคนเลย กินปากกันหลายๆเติบทุกคน
บุยทักไอ้เนาะ
เออ
เฮ้ยแกงให้นะ
พอมันเยอะเข้าเลย
อ่า
อืม สามารถคักไอ้นกขันส้มเอาอะไร
ไม่เอาสองมะ แล้วก็มะกอกสองมะ
อืมตัว
ไอ้ตัวนี้ เสื้อเกยไปโน่จักตึม ห่อห่อ
พักมาห้อยครับ
อืม อืม
อืมตัว
เพิ่มมาหักไหมฮะช่วงช่วงนี้มั้ง
อืม ดีเลย
มืองามไหมมือมาแล้วงาม
อืมตัว หอมเลยเนาะเฮ้ยอันเอานี่เซอร์นะ
อืม
เจียวบ่ไหม
อืม
อืมตัว
เลย ทำได้แล้วได้สูง
มามาไล่เบอร์พักให้
ได้เยอะหนังนั้นก็
มาเซอร์พี่บอยพอ
รู้มาเลย
ได้
ความระเบิดเมเฮอบ้าง เมเฮอบ้าง
อืมตัว
พอปะ
อืม
พอดีแล้ว
อืม
นี่
อืม
อันนี้
โอเค
ให้ตรงนี้นะ
หอม หอมเบอร์ที่พูดเลย
นี่พอ
อืม
เดี๋ยวเบอร์เราไหม
แล้ว
อืม ไป
ผักบุ้งที่เลิก กระเดา
จานให้เทิงนึงนะหมด มีมาจาน
เอาระเบิดเลยนะ
อืมทุกคนเสร็จเรียบร้อยนี่ หน้าตาเป็นตะกินขนาดทุกคน เข้ามา นี่มามาทุกคนกินข้าวเทงน้ำกันมานี่ แม่กินนะบ่
บ่
หืม แม่เอาสาวมินตาทุกคนเลย
ไปนอนกินไปนอน
โอ้ฮ่า เฮ้ย
สบายดีทุกคนหน่อยไหมล่ะสบายดีทุกคน
เฮ้ย อ่าเห็นดอกไฟทุกคนเลย
อืม
เฮ้ย กินข้าวน้ำเบ้าไหมแล้วมากินข้าวน้ำเบ้ามามามากินข้าว
กินแล้วครับกินแล้ว
โอ้มามาทุกคนวันนี้ลองกินเบิ้งทุกคนเพราะน้ำพอดีไม่ได้กินได้ไหน ค่อยบอกค่อยมากินไปเลยนั่นนี่
รอไส้เลยไหน
บ่ได้ อืมสอกเนี่ย
นะ
อืมสาวไม่จากก็จะมาเบิ้ง
มีขี้เลยเหรอ
รอผมจะมือไม่พอมาครับป้า
น้อย แต่เป็นช่วยบ่
อืม เอาไปเลย
อ
อืมต่อื
มคักอะไร
แซ่บเนี่ยต้มกันเลย
ขออนุญาตนะคนงก
อืม
น้ำต้มกับเข้มข้นเลยเนาะ
อืม ได้คือ มาแต่งกับกวดกวดนั่น เหลือ ไม่จ้า เฮ้ยหมูเยอะบ่เฮ้ย เบิ้งบอกเลยคำใหญ่เบิ้ง
น้ำตาเลือกบอกอะไร
อืม อืมต้อง
อืม อ่ะลุยก่อนเด้อ
รอไปเอาบีอ้อนจากทีมนะคม
มาเลยเดี๋ยวมันคมนะ
อืม อ๋อต้อง ใส่บ่
ครับ
อืม โอ้
อย่าง
อืม
แกงก็ได้กระปุกนึงเสื้อมะพร้าวที่เชียว
อืม
กระปุกมะพร้าว
จับจับน้อง เฮ้ยพอไอ้คำใหญ่บุรุษเนาะ เดี๋ยวพอไปไอ้คำใหญ่กินเบิ้งทุกคนเนาะ เออซีน้ำลายไหล อืม
ผมพักกับผักกระเดาอีก
อืม มาแล้วคำใหญ่มาเลยทุกคน
นัวกระเดา
ลองกับเราเฮ้ย
ผมบอก
ถ้าคำบอกกิน
เรากินอยู่แล้ว
อืม
อืม ฮะอีลาความละ ฮะความละเฮ้ย
มานั้นเนี่ยก็มือเธอมีเล่นบ่ายนะ
อืม คำตาเลือกทุกคน อืมต่อ สุดยอดเลยโอ้ยานกระโตกได้แล้ว
อ๋อต้องสามีตานะ <laughs> ตายันกระตุกละ อ่ะ ยกมึงดูบัดนี้ ยกมายกมันมันเบิ่งดินตาดูนะไปลุกเลย
ไปวางต้มนี่ฮะ
น้ำท่อม
ต้มนะ
เพราะ เบิ่งดูมันจะลุกนะหม้อโตขึ้นได้แล้ว
งุ่ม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 
โอ้โหกินข้าวอยู่กันเนาะ โยนลงเจ้า
กินน้ำก่อนทุกคน
มันโน่พะเนาะ
โน่น้ำปลาครับ
น้ำนองมาใส่มันป้า อะไรกินได้
อืม กินข้าวกะเรียบร้อยทุกคน แม่กระโต๊ะเรียบร้อยยังแต่แม่เพื่อนทุกคน
กินได้เดี๋ยว ไปลาดบึงควายด้วย
ฮะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากคำนี้ก็ทุกคนเลยขอขอบใจที่เข้ามาติดตามนะครับส้มนะ สบายดี